สวัสดีครับ ร้านแม็กมอไซค์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ของที่ร้านกันนะ ก็จะเป็นเจ้า Yamaha grandfilano Hybrid นะครับ คันนี้จะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนเลขไมล์เนี่ยเขาวิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวนะครับ และรอบนี้นะครับได้เป็นสีเขียวเหมือนเดิมกับรอบที่แล้วเลยนะครับ แต่ต่างกันตรงที่เลขไมล์ตัวรถนั่นเองนะครับ คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับ รอบที่แล้วจะวิ่งอยู่ประมาณหลักร้อยโลนะ แต่ได้เป็นชุดสีตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็สีเนี้ยค่อนข้างที่จะคนถามหาบ่อยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นสีที่เขาเรียกว่าไง มันไม่ได้เขียวแป๊ดไปเลยนะครับ มันมีความละมุนนั่นเองนะ คันที่แล้วเนี่ยมาแป๊บเดียวไปนะครับ รอบนี้เรามาดูคันนี้กันนะว่าจะไปไวเหมือนเดิมไหมนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับ ผมฝากกดติดตามกด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้นะ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านผมนั่นเองนะ รถที่คันเนี่ยเราเป็นรถบ้านรับซื้อจากเจ้าของโดยตรง จะไม่ใช่รถที่ประมูลมานะครับ อันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับผม
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้าน MC MOCYC นะครับ วันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับ สมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับ เราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้ว เรากดค้นหานะครับ เราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเอง และมากดติดตามตรงนี้นะครับ และกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองของที่ร้านคันไหนนะครับ เราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับ สามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ และกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมอ่านี่แล้วก็พิมพ์คำว่า at sign เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับอ่าแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับหนึ่งข้อความนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้ราคาดีนะครับสามารถส่งรูปรถมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับผมอ่ะในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันนะครับ คันนี้ รถจะได้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ พวกเรื่องของดีไซน์ไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของสีตัวรถนั่นเองนะครับ อย่างเรื่องของระบบไฟเนี่ยตัวนี้จะได้เป็นระบบ แอล อี ดี นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องของไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี และในเรื่องของพวกไฟ daytime ไฟหรี่อะไรพวกนี้ก็จะเป็นไฟระบบ แอล อี ดี นะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับอ่ะลองดูนะครับ ในเรื่องของสีด้านหน้าเนี่ยสีค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ในส่วนของบังโคลนริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีให้เห็นนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นบังโคลนเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะครับผม ส่วนยางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยอันนี้ให้ดูเลยนะครับเส้นแถบสียังมีให้เห็นอยู่นะครับเป็นยางเดิมมาจากโรงงานแล้วก็เรื่องระบบเบรกเนี่ยด้านหน้าจะใช้เป็นดิสเบรกหรือว่าเป็นจานเบรกแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นดรัมเบรกธรรมดาทั่วไปนะครับลองดูพวกหัวน็อตอะไรต่างๆตำแหน่ง mark สีอะไรต่างๆนะครับก็คือยังมีให้เห็นชัดๆนั่นเองนะอ่ะนี่ลองดูนะครับด้านในนะครับเวลาดูรถมือสองนะครับอยากจะถ่ายให้แบบละเอียดเลยนะครับลูกค้าจะได้รู้ว่ารถทุกคันเวลาผมซื้อเนี่ยผมเช็คสภาพหมดนะครับผมอ่ะลองดูนะครับใต้ท้องตรงนี้ไม่มีการกระแทกกับตัวฟุตบาทนั่นเอง ในส่วนของสีตัวรถด้านหลังนะครับอ่ะฝั่งนี้ก็สีสันสวยงามแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมันมีความน่าใช้นะครับในเรื่องของตัวการระบายความร้อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวพัดลมนะครับซึ่งมันไม่ต้องมาดูแลรักษาในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำยาหม้อนงหม้อน้ำอะไรพวกนี้นะแล้วก็ท่อรถคันนี้ก็ยังเป็นท่อเดิมๆอยู่นะครับอ่ะต่อมาจับมือด้านหลังสวยงามนะครับอ่าแล้วก็ มาดูด้านหลังนะคันนี้แผ่นป้ายทะเบียนอ่ะมีให้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ติดนะครับผมอ่าแล้วก็ไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันอ่านี่ประมาณนี้ส่วนเรื่องของยางนะครับด้านหลังใหม่เหมือนกับทางด้านหน้าเลยโช้คอะไรต่างๆยังเป็นโช้คเดิมๆนะครับแล้วก็เจ้าแกรนเนี่ยที่เป็นตัวระบบกุญแจเนี่ยนะครับเขาจะให้มาเป็นคันสตาร์ทเท้าอย่างนี้ด้วยนะแต่รถมีสตาร์ทมือนะครับแต่อันนี้เขาให้มาในกรณีฉุกเฉินว่ารถแบตหมดหรืออะไรเงี้ยเรายังสามารถที่จะสตาร์ทเท้าได้นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับพวกตัวท็อปเนอะอ่าว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจะไม่มีมาให้นะครับแปลกไหมตัวท็อปดันไม่มีนะครับแต่ตัวธรรมดาดันมีให้นะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับคราวนี้จะเจอริ้วรอยนะครับของตัวรถนะครับมีนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ก็จะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับอ่านี่ประมาณนี้นะแล้วก็ มาดูกันตรงนี้บ้าง พวกเอ่อสวิตช์ไฟอะไรต่างๆนะครับตัวอักษรยังเห็นได้คมชัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กุญแจรถมีมาให้สองดอกเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะเปิดเบาะนะครับหรือว่าเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยจากตรงด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มเปิดเบาะอันนี้จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับเราสามารถเติมน้ำมันตรงนี้ได้ไม่ต้องลุกลงจากรถนะครับแล้วก็จะมีนะครับช่องชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือแบบนี้เป็น ยู เอส บี ให้นะครับเพียงแค่หาสายมาเสียบชาร์จก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อตัวแปลงอะไรมาแล้วก็ด้านหน้าจะมีช่องเอาไว้วางขวดน้ำได้นะครับมีที่แขวนกับข้าวให้แล้วรถนะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้เมื่อไหร่แปลว่ารถคันนี้เนี่ยมีระบบ Y Connect นะครับก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะอ่ะ คราวนี้นะครับเบาะนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเบาะเดิมๆนะครับโครงอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมๆทั้งหมดอยู่นะแล้วก็มีไขควงนะครับมาให้จากโรงงาน ใต้เบาะถือว่าใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกแบบธรรมดาได้สองใบนะครับแต่ถ้าเป็นใบใหญ่ก็จะเหลือใบเดียวนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยนะครับผม ต่อมา book service นะครับคันนี้มีมาให้ครบเหมือนเดิมสองเล่มเลยนะครับอ่าแล้วก็ตอนกลางคืนมีไฟตรงนี้ให้เหมือนเดิมเป็นความใส่ใจเล็กๆน้อยๆนะครับของทาง Yamaha เขานะครับผม แล้วทีนี้นะครับเราจะมาดูหน้าจอกันหน่อยนะครับเวลาเปิดสวิตช์มาจอค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เลขไมล์มาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า กิโล ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการกลับกรอไมล์นะครับ บอกเวลาได้สถานะน้ำมันนะครับ การกินน้ำมันแบบเรียลไทม์นะครับ ความเร็ว หน้าจอเนี่ยสามารถที่จะจับทริปอะไรต่างๆ วัดอัตราการกินน้ำมันสามารถแปลงหน่วยได้นะ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ มีบอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับ รู้ก่อนล่วงหน้าว่ารถจะแบตหมดหรืออะไรยังไงนะครับ มีหน้าไอคอนนะครับที่เป็นรูปของระบบไฮบริดของเขานะครับ Idling Stop มีมาให้เหมือนเดิมนะครับผม รถฟังก์ชันนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับ ต่อมานะครับ นี่อันนี้เอามือจับให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆนะครับ ไม่มีการแอบวอร์มก่อนนะ แล้วเรามาลองฟังเสียงตอนที่สตาร์ทกัน เสียงเงียบมาก นี่อันนี้คือล้อหลังหมุนแล้วนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ระบบไฟอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาตรวจสอบเช็คพร้อมกันเลยนะครับ เราจะมาดูกันในอันดับแรกก็คือในเรื่องของระบบไฟนั่นเองนะ ไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับเขาจะไม่มีหลอดนะครับเขาจะไม่มีหลอดไฟนะ จะเป็นแบบตัวชิป แอล อี ดี นะ อันนี้ไฟสูงอ่าไฟสูงต่ำสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ไฟตรงนี้จะเป็นไฟ daytime นะครับ ไฟนี้มันจะติดตลอดเวลานะครับอ่ะไฟเลี้ยวฝั่งนี้ติดนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง เรื่องของตัวหลอดไฟอะไรต่างๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ในการที่แบบว่ามันเป็นเหมือนแบบไฟเลี้ยว แอล อี ดี ใช่ไหมเวลาที่มันกระพริบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเป็นแบบจังหวะนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมอ่ะไฟท้ายนะครับ แล้วเรามากำเบรกดูกันบ้าง นี่แสงไฟเบรกอะไรต่างๆ มาปกติเลยนะครับ ต่อมาเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์ รถนะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ คันเร่งตอนที่บิดจากด้านบนนะครับ คันเร่งนะครับ บิดติดตามมือนะ เจ้าแกนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรถที่อัตราเร่งนี่ถือว่าดีนะสำหรับรถเดิมๆนะครับ บิดขึ้นคงขึ้นเขาอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ไม่ได้กระชากหวือหวานะครับผมเป็นรถที่ออกตัวนุ่มนวลนะครับ เน้นขี่แบบสบายๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปลองขี่ขึ้นเขามาเหมือนกันนะกับเจ้า Yamaha Grand Filano เนี่ยถือว่าสบายเลยนะครับ ขี่ได้ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องอัตราเร่งไม่ได้ขี้เหร่นะรถเขาดูแบบแบบหนักๆใช่ไหมแต่จริงๆไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะขี่ได้ดีเลยนะครับผมคราวนี้นะครับ รถใหม่ขนาดนี้นะครับ ลูกค้าอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่าเฮ้ยการรับประกันอะไรต่างๆเนี่ย Yamaha เขายังมีให้เหมือนเดิมไหมเพราะว่ามันมาเป็นรถมือสองใช่ไหมคันนี้ต้องบอกว่าการรับประกันเนี่ยยังมีให้เหมือนเดิมนะครับจากทางศูนย์ Yamaha เองเนี่ยห้าปีเหมือนเดิมนะครับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนมาได้นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนอาตีว่าให้สองเดือนเลยแล้วกันนะประกันเนี่ยตีว่ายังเหลืออีกประมาณสักสี่ปีกับสิบเดือนนะครับผมและร้านเนี่ยยังมีการรับประกันของตัวผมเองให้นะครับสามสิบวันนะเกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าคันนี้ซื้อไปจะต้องโอนชื่อได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อคันนี้ไปนะครับแล้วไปเข้าขนส่งโอนไม่ได้ใช่ไหม เอารถกลับมาคืนให้ผมเลยนะครับผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะครับโดยไม่มีหักค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเราซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับเราค่อนข้างที่จะตามเอกสารได้นะครับสามารถเช็คที่มาที่ไปของตัวรถได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะจัดส่งนะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ด้วยอ่าเห็นไหมรถวิ่งแค่ หนึ่งพัน โลนะครับผมบอกแล้วว่ารถจะวิ่งมากี่โลผมไม่สนใจนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ทุกคันนะครับเพราะว่าต้องเป็นการ recheck สำหรับตัวผมเองนะครับอาจจะได้ safe safe ที่ตัวผมนะครับผมแล้วก็ต่อมาที่ร้านเนี่ยมีบริการส่งไหมมีจัดส่งให้นะครับสามารถเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าได้และสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับผมรองรับการเก็บเงินปลายทางหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนก็สามารถมาได้เหมือนกันนะที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับมาดูรถด้วยตัวเองก่อนได้มารับรถที่ร้านได้นะครับจะได้สบายใจนะครับผมหรือถ้าเกิดสมมุติว่าดูคลิปนี้นะครับติดตามกันมานานแล้วไว้วางใจนะครับอยากจะให้จัดส่งก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็หากเกิดหากเกิดใครนะครับมีรถรุ่นอื่นอยากจะขายหรือว่าอยากจะตีเทิร์นแลกเปลี่ยนนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับผมสามารถส่งรูปรถเข้ามาประเมินราคาได้นะครับเราประเมินราคาให้ฟรีนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดหากใครสนใจเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid คันนี้นะครับผมขอฝากไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง เก้าสิบ คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ